ครับสวัสดีครับวันนี้หลิวตะลอนก็ออกหมายนะครับ เป็นทะเลสิบเก้าเหมือนเดิมครับวันนี้อยู่ข้างทางเลยครับ ดูกันครับว่าจะหมานหรือเปล่านะครับ ขออนุญาตเตรียมของแป๊บนึงครับผม นี่ก็ลงเก้าอี้ไปแล้ว ท่าทางคนจะเยอะครับวันนี้ งุ้นมาแล้วเช้าเลย เราก็เอามั่ง มาผสมเหยื่อกันนะครับวันนี้ ผมจะ บอกสูตรของผมนะครับ อันนี้เหยื่อ กะทิ กะทิหมักลำกะทิเคี่ยวหมักลำไว้ครับ นี่เคี่ยวหมักสามคืนครับ ผมก็ใส่กะทิเคี่ยว หมักไว้นะครับสามคืน ใส่ขนมปังนิดหน่อยครับ รอบนี้ผมใส่ไอ้สูตรมะขวิดมาเลยนะครับ มะขวิดใส่มาพร้อม รอบนี้ แล้ว แล้วก็ ไฮเกตครับรอบนี้ผมใช้สับสะดุ้ง ไฮเกรดสับสะดุ้งครับรอบนี้ ผมจะใช้ของสับสะดุ้ง นี่ครับ นี่ แต่ไฮเกรดใช้ตัวไหนก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้องเป็นสับสะดุ้งนะครับ แต่แค่กำมือใหญ่ๆพอครับ กำมือเดียวพอแล้วนี้ กะทิครับกะทิที่เราเคี่ยวไว้ครับ กะทิที่เราเคี่ยวนะครับผมจะเอามาใส่ตรงนี้ เอามาใส่แทนน้ำครับ เราเคี่ยวกะทิไว้เราก็เอามาใส่ เพิ่มความหอม เพิ่มความหอมให้เหยื่อเรานะ แล้วก็ตกได้เลยครับแค่นี้ก็โอเคแล้วครับ <coughs> อ่อยสักหน่อยเดี๋ยวปลาหนี กำลังจับกลุ่มครับ จับฝูงแล้วเราต้องอ่อยไว้นะครับ ปลาเข้าเราดีๆแล้วเราก็ต้องอ่อยไว้ พยายามโยนอ่อยไว้เรื่อยๆนะครับ นี่ ไม่เคยพลาดครับ นี่ครับ ไม่เคยพลาด ยังไงก็ยังไงนะครับ ดีจริงครับสูตรนี้ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว มันต่อไปยาวๆครับ มันลงไม่ถึงพื้นแล้วมันกินเลย ลงไม่ถึงพื้นแล้วมันกินเลยนะครับ มันกินแล้วนะครับ เราต้องวัด รอมันอีกกึกหนึ่ง เนี่ยเห็นไหม กินแล้วตัวเล็ก กินลอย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  เพียนเข้าตัวหนึ่งแล้วตา เอ้ยยะ เอ้ยยะ ลอยติ้งมัดติ้งมัดติ้งมัด <laughs> ถอน บิ๊กตะเพียนบิ๊กบิ๊กเลยครับ สุดยอดครับ ครับผม
ดีก็ได้เป็นท่านโอ้มีตะเพียนด้วยเหรอครับ
ครับครับเพิ่งเข้าเมื่อกี้
นี่เลยนะดูแบบ
<laughs>
มามานานยังครับ
มาแต่เช้าแล้ว ประมาณชั่วโมงนึง จะไปทางไหนครับ
ผมตื่นสายแล้วก็ คิดไม่ออกครับ ก็วันพฤหัสวันศุกร์ไม่ได้ทำงานไป ซัดไปช่อนมา
อ๋อมีปลาช่อนที่ไหนครับ
ทั่วครับแต่เน้นๆอยู่ อะไรอ่ะบางมดครับ
อ๋อ มัน มันมันกินเบานะบ่อเนี่ย กินแบบบางทีก็ไม่รู้เลย
พูดถึงคำว่าเบาเนี่ยผมมีบ่อปราบเซียนผมนะ
<laughs> เหรอที่ไหนครับ
บ่อซอยเจ้าแจ่มครับบ่อ
เหรอ
บ้านตรงข้ามกับบ่อลุงนิดอ่ะ บ้านป้าหลังสีฟ้า
โอ้ผม ผมไม่เคยไปเลย บ่อปราบเซียนเลยเหรอ
คือความหมายผมไปกดปลาช่อนมาเก้าตัวแล้วนี่ไม่
ชุ่มชุ่ม โอ้
เมียก็ไม่ได้ทำอะไรเลย ไม่ได้ดีใจกับผมเลยผมก็เลยแบบ ผมดีเพราะว่า
ขี้เกียจนะ
เรียบร้อย
เรียบร้อย
นั่นไงอยู่ดีๆก็ได้เป็นท่านผู้ชม
นั่น โอ้ตัวเล็ก
เรียบร้อยเลยครับ
หาหาหาที่ ตกยาก ปลา เสียครับผม
คันเท่าไหร่ครับ
ร้อยห้าสิบครับ
ร้อยห้าสิบครับ
ครับ
เหมามะ
เหมาครับ
เหมาครับ ราคากิโลไม่ไม่ไม่
มามีปัญญาเอาเท่าไหร่เอาเท่านั้นเลยครับ
ผมตอนนี้ผมเป็นท่านผู้ชมอยู่ผมกำลังนั่งเชียร์
เอาขึ้นมาไว้เมื่อกี้
แต่ก่อนเด็กๆซื้อมาเลี้ยงจังเลย
เนี่ยลูกมันตักดูดิ เป็นแพ
เขาเขาเขาบอกว่ามียี่สกด้วยนะครับ
ใช่ครับมีครับแต่แต่ไม่ค่อยเห็นคนได้เขาเขา
ยี่สก ยี่สกแผลในหนูก็ตียักษ์นี่นะ
เขาเขา ไม่ค่อยเล่นหน้าดินกันไงบ่อเนี่ยเห็นนั่งเหลียวกัน พอพอ พอโดนหน้าดินก็ไม่ค่อยกินได้
ปลาเป็นปลานิลหรือปลาตาขอเทศ
เนาะปลาปลาหมอเทศซะมากเนี่ยตัวดำๆเนี่ยเยอะ
แต่สวยอยู่นะครับไซส์สวยกว่าเที่ยวที่ก่อนนั่งดูนะ
ครับได้ โอ้จุดจุดที่แล้วผมนั่งข้างในอ่ะสิบสามโลอ่ะ ผมเอาไป นั่งแบบตรงนั้นอ่ะ ไซส์เล็กกว่านี้อีกโอ้ขี้เกียจทำ ทำปลาร้าส่งไปบ้านนอก
พี่คนจังหวัดไหนครับนี่
บุรีรัมย์ครับ
โอ้ยผมกาฬสินธุ์ครับผมสวัสดีครับ
โอ้เหรอ ใกล้ๆกันอีสานบ้านเรานะ
อืม
แต่ผม ทางชัยภูมินะ ผมได้แฟนอยู่บุรีรัมย์
พ่ออีสานเนี่ยป่ะครับ
ได้นิดหน่อย
โอ้ ผมมาอยู่นี่ผมก็กี่ปีแล้ว
ไม่ไม่ไม่
เพิ่งเข้ามาอยู่หกเจ็ดปีนี่แหละ
เหรอแถวแถวนี้เหรอ ผมอยู่โซนนี้มาเกือบยี่สิบแล้ว
ดอกแม่แม่ บ่อบ่อทางหัวกระบือไหม
อ่า
นี่นี่นี่ บ่อทางหัวกระบือเอ้ยทางซอยหลังหลังซอยหัวกระบือไหม
อ่า ซอยวัดวัดหัวกระบือ
นี่นี่นี่ดูดูดูพี่เขาตกอยู่นี่ไหมนี่
โอ้สอง
มาสองนี่เห็นไหมประตูประตู ร้อยห้าสิบบาท ประตูประตูเห็นไหมไอ้ยา
เนี่ย
จะมาแต่เช้าแล้ว บ่อที่เราผ่านประจำไหม ร้อยห้าสิบบาทครับเหมาครับ คันเดียว
ตกได้ ได้ทีละคัน
แล้วร้อยห้าสิบบาทแล้ววะ
คุ้มแล้วนะ ได้โบตัวหนึ่งไอ้ตะเพียนตัวหนึ่งก็คุ้มแล้ว
โอ้งัดกันทั่วบ่อเลยฝั่งนู้นก็งัดโอ้ยไกลๆนู่นนะ
โอ้เมื่ออาทิตย์ที่แล้วเยอะคนเยอะเต็มเลย
ปลามันตัวใหญ่ขึ้นตัว
ใช่
แต่ตอนนี้รู้สึกหิวข้าวแล้วแหละจะได้กลับแล้วแหละ
<laughs> ไปไปไป อะไรนะช่องอะไรนะ
อ่า
อ้าวปะ
โอ้ขอบคุณ
เหลือเหลือเหลือ เหลือ
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
สู้ต่อ <laughs> ร้อนแล้วผม ครับวันนี้ ดู ผลประกอบการครับวันนี้ เยอะหรือเปล่า โอ้โห ครับ เยอะอยู่นะครับ โอ้ ปลาเค็มครับปลาเค็ม พี่บิ๊กพี่บิ๊ก ไหน เรียน
ไป
หนึ่ง สอง สาม สามตัวเหรอ โอ้โห
อืมเออ
ครับ วันนี้ก็พอแค่นี้นะครับโอ้โหร้อนมากเลยวันนี้ ร้อนครับก็กินดีนะครับวันนี้ พอใช้ได้อยู่ครับ ก็ได้เยอะอยู่ พอสมควรดีกว่าที่ที่แล้วครับไซส์ใหญ่ ครับอ่ะวันนี้คลิปนี้ผมก็ ลาก่อนนะครับแค่นี้นะครับ เจอกันคลิปหน้าครับยังไงก็ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ หลิวตะรอนออนทัวร์ครับผมครับสวัสดีครับ